วันนี้เสนอตอน แค่คลิกก็มาถึง
จากสถานการณ์การระบาดของโควิด สิบเก้า ส่งผลให้ธุรกิจการจัดส่งอาหารไปยังที่พัก มีการขยายตัวสูงมากขึ้น เนื่องจากมีความสะดวก จึงทำให้ประชาชนนิยมสั่งอาหารแบบ เดลิเวอรี่ มากขึ้น วันนี้เราขอแนะนำแอปพลิเคชันที่จะให้บริการสั่งอาหารแบบ เดลิเวอรี่ เตรียมมือถือของท่านให้พร้อม และเริ่มกันเลยนะคะ หลังจากโหลดแอปพลิเคชันเรียบร้อยแล้ว ก็ทำการเลือกร้านอาหารและสั่งอาหารที่ต้องการได้เลยค่ะ ที่สำคัญอย่าลืมเลยนะคะ Social Distance ค่ะ เว้นระยะห่างล้างมือแล้วก็ใส่หน้ากากอนามัย เพื่อความปลอดภัยของทุกท่านด้วยนะคะ
โอ้ย หิวจนตาลาย ลุกขึ้นมาแล้วเวียนหัวจัง คิดถึงยายชะมัดเลย เมื่อไหร่จะกลับนะ ระบบได้รับคำสั่งของท่านเรียบร้อยแล้ว แม่ เรานี่ก็ไฮเทคกับเขาเหมือนกันนะเนี่ย เอาละนอนรอก็แล้วกัน
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อฝ้ายโทรจากอาหารเดลิเวอรี่นะคะ ไม่ทราบว่าคุณลูกค้าอยู่ตรงไหนเหรอคะ location ที่ปักหมุดไว้มันไม่ชัดเจนเลยนะคะ
แจ้งที่อยู่ซอยยี่สิบแปดนะหนู เข้ามาเลยบ้านหลังที่สามซ้ายมือ เอ๊ะ เจอไหม
คุณลุงคะ หนูเกือบหาที่นี่ไม่เจอแล้วแน่ปักหมุดก็ปักไว้ตรงหน้าปากซอยนู้น คุณลุงไม่ได้ใส่รายละเอียดอะไรเลยนะคะ หนูเกือบกดยกเลิกแล้วนึกว่าโดนหลอกอะ
ก็ลุงยังไม่เคยสั่ง ครั้งนี้เป็นครั้งแรกเลยนะ
งั้นหนูขอรบกวนเวลาของคุณลุงสักครู่นะคะ หนูมีคลิปวิดีโอการสั่งง่ายๆให้ดูค่ะ คราวหน้าคุณลุงจะได้สั่งอาหารได้อย่างสนุก และได้ทานอาหารอร่อยๆโดยไม่ต้องรอนานๆเลยล่ะค่ะ
คุณกำลังประสบปัญหากับการสั่งอาหารไปแต่ได้ช้ามากๆอยู่ใช่หรือไม่ วันนี้เรามีวิธีการแก้ไขง่ายๆ คือควรสั่งอาหารล่วงหน้านะคะ ตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลที่อยู่ของผู้รับ เบอร์โทรติดต่อของตนเอง เพื่อให้ผู้ส่งสามารถติดต่อได้ในกรณีที่มาถึงแล้ว หรือต้องการยืนยันออเดอร์ที่สั่งค่ะ เมื่อสั่งอาหารเรียบร้อยแล้ว ผู้ใช้บริการสามารถเช็คสถานะการจัดส่งได้ โดยการดูจากแผนที่ที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอ ทำให้ทราบว่าผู้ส่งอยู่ตรงไหนแล้ว หรือสามารถดูสถานะที่แจ้งบนแอปพลิเคชันได้ค่ะ เช่น เจ้าหน้าที่กำลังรับอาหารแล้ว กำลังนำอาหารไปส่งให้คุณ เท่านี้ก็รู้สถานะผู้ส่งได้อย่างง่ายดายแล้วค่ะ แต่ถ้าหากคุณกำลังพบปัญหาได้รับอาหารที่ไม่ตรงตามที่สั่ง สาเหตุของปัญหานี้เกิดจากกรณีที่ลูกค้าพักอาศัยอยู่ในคอนโด อพาร์ตเมนต์ หรือหอพักในช่วงเที่ยงหรือช่วงเย็น จะพบว่ามีผู้สั่งอาหารจาก เดลิเวอรี่ หลายเจ้า หลายร้าน จนทำให้เกิดการสลับสินค้ากันได้ค่ะ วิธีการแก้ไขก็คือ ผู้ใช้บริการทุกท่าน สอบถามและ confirm ชื่อร้านกับรายการอาหารที่สั่งกับผู้ส่งอาหาร และก่อนจ่ายเงินให้ทำการตรวจสอบอาหารที่สั่งก่อนว่าถูกต้องครบถ้วนหรือไม่ หากพบสินค้าที่ไม่ตรง ไม่ครบถ้วนจำนวนที่สั่ง ก็ควรแจ้งกับผู้ส่งอาหาร หรือติดต่อ call center ของผู้ให้บริการทันที เพื่อตรวจสอบการจัดส่งค่ะ เท่านี้ทุกๆท่านก็จะได้อร่อยกับอาหาร เดลิเวอรี่ แบบไม่ต้องหงุดหงิดเลยนะคะ หากพบปัญหาซื้อขายออนไลน์ เว็บไซต์ผิดกฎหมาย ภัยคุกคามทางไซเบอร์ ศูนย์รับเรื่องร้องเรียนปัญหาออนไลน์ หนึ่งสองหนึ่งสอง OCC สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ โดยกระทรวงดิจิทัล เพื่อเศรษฐกิจและสังคม พร้อมที่จะเป็นที่ปรึกษาให้คุณ ผ่านสายด่วน หนึ่งสองหนึ่งสอง ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือช่องทางอื่นๆได้ดังนี้ค่ะ
เห็นไหมคะ ง่ายๆแค่นี้เองคุณลุง หนูกลับก่อนนะคะ คุณลุงทานกับข้าวให้อร่อยเลยนะคะ
นี่ยายยาย ตาสั่งอาหารผ่านเดลิเวอรี่เองได้แล้วนะ ง่ายมาก เดี๋ยวยายกลับมาแล้วตาจะสอนเองนะ ง่ายง่าย <laughs>